สนับสนุนโดยเวลฟอร์ม ผลิตภัณฑ์ปกป้องเส้นผมขาดหลุดร่วง ฟาทิสคอฟฟี่ กาแฟปรุงสำเร็จสูตรปราศจากน้ำตาล เฮเนติก ผลิตภัณฑ์เพิ่มผมหนาปกปิดผมบาง
กลับมาช่วงนี้ได้เวลามาเปิดรับสายสดจากคุณผู้ชมทางบ้านแล้วนะคะ สายโทรมาอย่างต่อเนื่องทีมงานของเรารับสายกันไม่ได้หยุดเลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะสำหรับ ความร่วมมือนะคะแล้วก็ความสนใจโทรมาปรึกษาคำถามกับอาจารย์กันนะคะ มาในตอนนี้ค่ะสายแรกก็รออยู่แล้วนะคะเดี๋ยวคุยกันเลยค่ะ
ครับครับ
คุณชมนาทค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ครับเชิญครับ
เชิญค่ะ
อาจารย์ค่ะค่ะจะรบกวนสอบถามค่ะ
ครับเชิญครับ
หลังคาโรงรถนะคะถ้ามันติดกับบ้าน นะคะทีนี้ถ้าเราจะขยับหลังคาโรงรถออกแล้วเราใส่หลังคาใส เพื่อให้แสงเข้าเราจะปลูกต้นไม้นะคะ ก็ มันจะทำได้ไหมคะเพราะว่าหลังคามันจะซ้อนเกยกันอยู่จะผิดฮวงจุ้ยไหมคะ
ผิดครับต้องห่างนิดนึงห่างสักครึ่งเมตรนะฮะคุณจะห่างสักครึ่งเมตรนะครับอย่าให้ติดกับตัวบ้านนะครับ
ห่างครึ่งเมตรก็ต้องแสดงว่าหลังคาเราก็จะต้อง
ใช่ครับ
ทำเป็นใสอันหนึงยื่นออกมาแล้วก็ห่างเป็นครึ่งเมตรแล้วก็โรงรถ
คือ ให้น้ำกับแสงแดดให้ผ่าตรงกลางระหว่างตึกสองตึก นะฮะระหว่างอาคารที่จอดรถคุณกับตัวตึกเนี่ยนะฮะต้องมีน้ำฝนลงมาด้วยไม่ให้เป็นรูปตัว
อ๋อ
L นะครับ
อ๋อ
ต่อกันไม่ดี
ค่ะ
นะครับต้องแยกต่างหากนะครับ
ค่ะ ค่ะก็จะเป็นจะทำเป็นห้องนั้นเมื่อเสาร์ที่แล้วค่ะที่อาจารย์กรุณาตอบคำถามให้เป็นห้องนอนคุณแม่นั่นแหละค่ะบ้านหลังนั้น
ค่ะ
ค่ะนะคะโอเคงั้นต้องห่างกันขอบพระคุณนะคะ
ครับครับครับสวัสดี
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ครับ
คุณชมนาถ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะบางท่านฝากคำถามมาแล้วผ่านทาง
ลูกค้าประจำ ครับ
Facebook แต่ว่าบางทีอาจจะยังมีข้อสงสัยอีกนิดๆหน่อยๆนะคะก็โทรมาอีกรอบได้
ครับ เราก็ยินดีตอบให้นะครับ
ค่ะเราก็นำภาพของสัปดาห์ที่แล้วมาประกอบกันจะได้เข้าใจมากขึ้น
โทรก่อนได้ก่อนโทรทีหลังหมดสิทธิ์นะครับ
<laughs> ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งทีมงานของเราจะทยอยติดต่อสายต่อไปนะคะอย่าลืมว่าเดี๋ยวเราย้ำเบอร์ให้อีกครั้งหนึ่งใครอยากจะปรึกษาสายสดแบบนี้นะคะทุกสัปดาห์เราใช้เบอร์เดิม
<laughs> ครับ ครับ
หมายเลขคือ 0637573978 ค่ะถ้าสัปดาห์นี้ไม่ทันสัปดาห์หน้ารีบโทรมาเลยพอเราเริ่มออกอากาศตอน
ครับ
10 โมงเป็นต้นไปเนี่ยโทรติดต่อทีมงานของเราจองสิทธิ์กันไว้ได้ก่อนนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ที่สำคัญค่ะ โทรมาแล้วเนี่ยต้องฟังเสียงจากทางโทรศัพท์อย่างเดียวปิดเสียงทีวีด้วยนะคะจะได้รับฟังสัญญาณได้อย่างชัดเจนนะคะมาตอนนี้ค่ะสายที่2มารอแล้วนะคะคุณทิพย์ค่ะโทรจากสุราษฎร์ธานีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
น่าเชิญครับ
เชิญค่ะ
ค่ะจะเรียนถามอาจารย์พอดีจะสร้างบ้านปีนี้นะคะ
ครับ
บ้านจะอยู่ในสวนทีนี้จะห่างจากถนนใหญ่เนี่ยมันมากกว่า150เมตร
ครับ
ทีนี้ถนนน่ะหน้าถนนน่ะจะเป็นทิศตะวันตก
ครับ
ทีนี้ท้ายบ้านน่ะท้ายบ้านจะเฉียงเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ
ครับ
ทีนี้ถ้าหากว่าเราจะสร้างเอียงจากถนนใหญ่เพื่อให้หน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ โดยที่ท้ายบ้านเนี่ยจะขนานกับรั้วคนอื่นเนี่ยจะได้ไหมคะอาจารย์
คือหน้าบ้านตกเฉียงเหนือหลังออกเฉียงใต้ เป็นทิศที่ดีในยุคนี้อยู่แล้วนะครับคุยทางโทรศัพท์ไม่เห็นภาพนะครับ
ค่ะ ค่ะ
บ้านนะฮะที่ดินของเราเนี่ยนะครับพยายามกำจัดไอ้มุมแหลมทิ้งออกไปนะครับอย่าให้มีมุมแหลม นะครับ
ค่ะ
บ้านที่ดีพยายามให้ขนานกับถนน นะครับ ให้เป็นสี่เหลี่ยม
อ๋อ
นะครับ ให้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับต้องเป็นสี่เหลี่ยมดีกว่ารูปตัว
ค่ะ
L นะครับถ้าเป็นตัว L ก็ต้องแก้ สังเกตหน้าประตูคุณเนี่ยนะครับมองไปข้างหน้านะครับอย่าให้มีสิ่งอัปมงคล
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ถ้าหลังบ้านคุณอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นทิศของมะโรงยังสร้างได้อยู่แต่ถ้าทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศของมะเสงปีนี้ชงนะครับห้ามสร้าง
อ๋อค่ะ
ต้องรู้ว่าองศากี่องศานะฮะตั้งแต่127ถึง134องศาสร้างได้แต่ถ้าเลย134องศาไปอย่าเพิ่งสร้างนะฮะสร้างปีหน้าดีกว่า เพราะเป็นทิศของมะเสง
127 127นี่หมายถึงเรายืนในบ้านหันออกมาเหรอคะอาจารย์
คือคุณยืนจากใน รั้วของคุณนะฮะแล้วให้ขนานกับที่ดินในบ้านคุณนะที่คุณจะสร้างนะครับ
ค่ะ
ดูซิว่าองศาที่เท่าไหร่ถ้าได้127ถึง134ถือว่าสร้างได้ แต่ถ้า
ค่ะ
134ถึง150กว่านี่ห้ามสร้างครับ เป็นที่ของมะเสงนะครับสร้างไม่ดี
อ๋อ
ปีนี
อ๋อค่ะทีนี้ถ้าเราสร้างตรงกับถนนใหญ่อะมันจะหันไปทางตะวันตกทีเดียวทีนี้เราก็เลยอยากเฉียงอะค่ะซึ่งที่มันเยอะสามารถเฉียงได้ค่ะอาจารย์เฉียง
้ชง ครับ คุณต้องดูชัยภูมิข้างหน้าคุณด้วยเวลาเฉียงเนี่ยนะครับ
ได้นะคะ
ต้องเฉียงแบบธรรมชาติอย่าเฉียงขวางนะครับผิดหลักธรรมชาติไม่ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
เฉียงแบบไหนก็ตามแต่ที่เรากว้างเราสามารถสร้างได้อยู่แล้ว แต่ต้องสร้างให้มีพลังหน้าบ้านต้องดูว่าตรงกับอะไรบ้างสำคัญ นะฮะพื้นที่ในอาณาเขตของเราเนี่ยต้องสร้างให้ดีด้วย
ค่ะ
ส่วนอื่นไม่เป็นไรแต่รั้วเราเนี่ยต้องเป็นสี่เหลี่ยมดีที่สุดถ้าสร้างได้นะ
ค่ะ
ครับสิ่งอื่นไม่เป็นไรนอกไปไม่เป็นไรครับนะ
ค่ะ
ขอให้อาณาจักรเราเป็นสี่เหลี่ยม
ค่ะทีนี้ถ้าปีชวด ถ้าเราปีชวดก็คือสร้างได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
คือปีไหนก็ตามแต่สร้างได้หมด ปีนี้เขาถืออยู่คือปีมะเสงชง
ค่ะ
มะเสงชงมีทั้งชงดีชงเสีย
อ๋อ
เขาดูทิศทางต่างหากที่ซ่อมที่สร้างได้สร้างไม่ได้
อืม
ปีนี้หลังบ้านเป็นทิศตะวันตกเป็นทิศแรกประจำปีนะครับ
ค่ะ
อืม
ห้ามสร้าง
อืม
และก็ทิศอีกทิศหนึ่งก็คือทิศที่ชงกับปีหมู
อืม
ปีนี้ปีหมูทิศที่ชงคือปีมะเสง
ค่ะ
ทิศมะเสงก็ห้ามสร้างเช่นเดียวกันนะครับคุณต้องรู้ตรงนี้ด้วย
อืม
เขาเกิดเดือนกุมภานี่ถือว่าเป็นปีมะโรงใช่ไหมคะอาจารย์
อะไรครับปีชวดผ่านมาปีมาลงเลย
ก็หมายถึงว่าเขาเกิดปีเดือนกุมภาพันธ์น่ะ
คืออย่างนี้คนจีนเนี่ยนะครับ ถ้าตรุษจีนนะฮะอย่างปีนี้เนี่ยนะวันที่5
ค่ะ
ค่ะ
กุมภาเนี่ยถ้าวันที่ 6วันที่คือวันที่5เนี่ยถือว่าปีใหม่แล้ว
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าหลังวันที่5ไปเนี่ยยังเป็นปีเก่าอยู่นะครับต่างกับโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ไทยจะเปลี่ยนตอนเมษาสงกรานต์นะครับ
อืม
ค่ะ
ต่างกัน คุณจะ
อืม
ค่ะ
ดูดวงจีนดวงไทยล่ะของอาจารย์ฮวงจุ้ยใช้ดวงจีน นะครับใช้นับดวงจีนอย่างเดียวนะฮะ ตอนตรุษจีนเป็นหลัก
ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณทิพย์ สวัสดีค่ะเป็นอีกหนึ่งข้อมูลคืออาจจะกว้างๆนิดนึงเพราะว่ามีที่อยู่แล้วก็อยากจะสร้างจริงๆมันก็สร้างได้หลายมุมหลายแบบ
<laughs> ขอบคุณครับ ครับ ครับ เวลาคุณลงทุนเนี่ยนะครับลงทุนเป็นล้านล้าน
อืม ค่ะ
อย่างงวดที่แล้วเนี่ยลูกค้าบังเอิญค้นเบอร์โทรศัพท์อาจารย์เจอโดยบังเอิญ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าเขาเคยดูเนชั่นเมื่อ10 กว่าปีก่อนแล้วก็ตอนนี้เขาสร้างบ้านหาเบอร์อาจารย์ไม่เจอเลยเอาช่างเอาสินแสจากที่ไหนไม่รู้
อืม ค่ะ
สร้างผิดสร้างถูกบันไดอยู่ตรงกลางอีกต่างหากอาทิตย์หน้าจะให้ดูแต่ยังพอแก้ไขได้อยู่นะครับ
อืม นะคะ ค่ะเดี๋ยวมีตัวอย่างการระหว่างที่เรารอสายต่อไปนะคะมีคำถามฝากมาค่ะอาจารย์บอกว่าที่บ้านเนี่ยตั้งเตาไฟหันไปทางทิศตะวันออกค่ะ
ครับ
เจ้าตัวเกิดปีมะเสงเป็นอะไรไหมคะกับทิศทางการตั้งเตาไฟแบบนี้
คือเตาไฟเนี่ยนะครับเราต้องคิดว่าคิดก่อนว่าเตาไฟนะอาจารย์บอกอยู่ตลอดเวลาว่าหลังของเตาไฟเนี่ยนะครับควรจะไปทางทิศตะวันตก
อืม ค่ะ
คือธาตุทองไฟมาเผาทองเกิดโชคลาภ
อืม
นะครับหรือ ไฟไป ด้วยกันนะฮะหันหน้าไปทางคนทำกับข้าว
ค่ะ อืม
หลังไปทางทิศใต้คือธาตุไฟเช่นเดียวกันนะฮะอย่าไปทางธาตุน้ำก็แล้วกันนะครับ
อืม อืม นะคะเปลี่ยนได้ก็ขยับทิศทางเปลี่ยนหน่อย
ครับ หลังคนทำกับข้าวหันไปทางหลังไปทางทิศตะวันตกหรือทิศใต้สองทิศนี้ดีที่สุดครับ
ค่ะ ค่ะหลังไปทางทิศตะวันตกหรือว่าทิศใต้นะคะเป็นคำแนะนำจากอาจารย์นะคะขยับกันดูค่ะ
ครับ น้ำกับไฟเป็นรูปตัว L นะครับ สำคัญที่เจอมาหลายรายทีเดียวนะครับ
ค่ะ
เตาไฟเนี่ยนะครับชอบอยู่ในอาคาร
อืมไว้ข้างนอกดีกว่า
นะครับเตาหนักกลัวอยู่ข้างนอกนะครับ
ค่ะ
หรือเตาไฟอยู่ในอาคารข้างบนต้องไม่มีห้องพระหรือห้องนอน
ค่ะ
นะฮะเผาหมด
อืม
ข้างบนมีอะไรก็เผาหมดไม่ดีนะครับ
ค่ะเอาละค่ะตอนนี้สายต่อมารอแล้วนะคะคุยกับคุณสมปองค่ะโทรจากอุทัยธานีนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ จะถามอาจารย์ว่า
เชิญเลยค่ะ
บ้านหันหน้าทิศตะวันออก
ค่ะ
หลังทิศตะวันตก ก็ปีนี้จะเปลี่ยนสายไฟใหม่หมดเลยในบ้านเปลี่ยนได้ไหมคะ
<laughs> ปีหน้าก่อนเถอะ ปีหน้าค่อยเปลี่ยนดีกว่าครับเพราะปีนี้ทิศตะวันตกทิศร้ายประจำปีไม่ดี
อ๋อค่ะ
อืม
ปีหน้าก่อนเพราะว่าเปลี่ยนเสาไฟต้องเจาะต้องรื้ออีกนะครับ เอาไว้ปีหน้าดีกว่าครับยังไม่สาหัสใช่ไหมเสาไฟยังใช้ได้สายไฟยังใช้ได้อยู่ใช่ไหม
อ๋อ ได้ค่ะ
ค่ะ ใช้ไปก่อนเนาะ <chuckles>
นะฮะให้ช่างมาตรวจดูเฉยๆก่อนว่าทนได้ถึงปีหน้าไหมถ้าเกิดทนไม่ได้จริงๆจะไม่ต้องเปลี่ยนเพราะอันตรายก็พรมน้ำมนต์ก่อน
ค่ะ
แล้วไปสะเดาะเคราะห์เสียนะครับแต่ถ้าไม่จำเป็นอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะครับ
ค่ะ อืม
เตือนไว้ก่อน
ค่ะ แล้วถามอีกอย่างว่าจะเปลี่ยนที่นอนใหม่อ่ะเปลี่ยนได้ไหมคะ
ค่ะ
เปลี่ยนอะไรครับ
เปลี่ยนที่นอนนะคะ
เปลี่ยนที่นอนหมายถึงว่า
เปลี่ยนที่นอนหลังบ้านทิศตะวันตกใช่ไหม
ซื้อใหม่อย่างเงี้ยคะอืม
ได้เราซื้อมาใหม่ค่ะ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนเลยครับ
อ๋อ
<laughs> ให้ปีหน้าก่อน <laughs> เป็นทิศไม่ดีครับเป็นทิศร้ายประจำปีห้ามทำกันมงคลใดๆทั้งสิ้น
ปีนี้ทิศตะวันตก ไม่ค่อยดีเออ ชะลอไป
อ๋อ
นอกจาก
ก่อน
ค่ะ
จำเป็นจริงๆนะครับถึงจะเปลี่ยนได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณสมปอง
ขอบคุณครับ <laughs> ทิศร้ายประจำปีจะเกิดอะไรขึ้น
สวัสดีค่ะ
นะครับทิศร้ายประจำปีเนี่ยนะครับอย่างเคยเจอมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หนึ่ง ขโมยขึ้นบ้าน
อืม
ผ่าตัดเข้าโรงพยาบาลการค้าขาดทุนอุบัติเหตุ
ค่ะ ค่ะ
นะเกิดขึ้นได้หมดถูกโกงนะฮะ
อืม
ที่เจอมาเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับนอกจากดวงชะตาเขาจะดีจริงๆก็จากหนักกลายเป็นเบา
ค่ะ อืม
นะครับ
นะชะลอไว้ก่อน
ฉะนั้นทิศร้ายประจำปีอย่าทำดีที่สุดครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ เดี๋ยวปีหน้าค่อยทำ แต่ถ้ามันเร่งด่วนจริงๆ
ครับ
มันถ้าไม่ซ่อมอยู่ไม่ได้เออ
จำเป็นก็พรมน้ำมนต์ต้องไปสะเดาะเคราะห์ก่อนนะครับ
ค่ะนะคะ อาจารย์ก็บอกทางแก้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ระหว่างรออีกหนึ่งสายนะคะแต่ว่าช่วงระหว่างที่รอนี้ค่ะ
ครับ ครับ
สายมาพอดีเลยนะคะ ไม่ต้องให้เรารอแล้วนะคะมาแล้วค่ะ
<laughs> ครับครับ
คุณพงษ์พัฒน์นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับอาจารย์
เชิญเลยค่ะ
ครับเชิญครับ
ครับอาจารย์ผมบ้านผม มันเป็นทาวน์เฮาส์ปกติทาวน์เฮาส์เนี่ยมันจะหน้าชนกันแต่คราวนี้ของผมเนี่ยมัน
อะไรนะอะไรนะหันหน้าชนกัน
บ้าน
ทาวน์เฮาส์ค่ะ
หน้าของผมเนี่ย มันเป็นทาวน์เฮาส์หน้าชนกันแต่ของผมเนี่ยมันไม่ชนมันไปเจอหัวมุมบ้านเขาอาจารย์
อ๋อ
หัวมุมบ้านเขาคือเหลี่ยมของเขาพุ่งมาที่บ้านคุณ
ใช่ เพราะคือกำแพงบ้านเขาอะมาอยู่กลางประตูบ้านผมเลยอาจารย์
อ๋อ มันเยื้องๆ
กำแพงบ้าน
คือบ้านมันไม่ตรงกับหน้าบ้านอืม
เป็นเหลี่ยมเข้าตรงกับบ้านคุณ
ใช่ใช่ครับ
ครับแล้วไงต่อครับ
แล้วคราวนี้มันมีวิธีแก้เคล็ดอะไรได้มั้งครับอาจารย์
เสียงขาดขาดหายหาย โทรจากที่ไหนครับเสียงขาดขาดหายหาย
คุณพงษ์พัฒน์เพิ่มเสียงดังให้นิดนึงนะคะ พูดดังนิดนึงค่ะ
ครับครับผมตอนนี้ผมเพิ่มเสียงครับผม
ค่ะ
ครับครับ
ได้ค่ะ
ครับผมได้ยินครับนะครับ
ได้ยินชัดค่ะเชิญ
ได้ยินครับ
ครับผมครับครับ
ต่อเลยค่ะ
ก็ที่อยากถามอาจารย์ว่ามีทางที่ว่าจะแก้ฮวงจุ้ยอะไรได้มั้งครับ
คือหนึ่งสำคัญที่สุดคือหน้าประตูทางเข้าบ้านคุณ
ครับ
ทางเข้าอาคารคุณเนี่ยนะครับ
ครับ
เจอเหลี่ยมตัวนี้ไหม
อะไรนะครับ
ประตูบ้านอืม
เจอเหลี่ยมตัวนี้ไหมครับ เจอเหลี่ยมตัวนี้ไหมครับที่
เจอครับเจอครับ
หน้าประตูทางเข้าบ้านเข้าอาคารคุณใช่ไหมเจอใช่ไหม
ไม่มันคือแบบว่ามันตรงข้ามมันบ้านมันชนกันตรงข้ามกันหันหน้าชนกันแต่ว่ามุมบ้านเขาอะตรงหน้าตรงกลางหน้าบ้านผมเลยครับ
ครับ เจอเหลี่ยมเข้าพอดี
ครับผมครับ
นะฮะปลูกดอกแก้วกันไว้ก็ได้ครับ
ดอกแก้วใช่ไหม
ครับดอกแก้วกันไว้เป็นรั้วนะครับ
ครับผม
เอาน้ำพุอีกอย่างหนึ่งทิศอะไรครับหลังบ้านคุณทิศอะไรครับ
ทางหลังบ้านจะเป็นทิศใต้ครับ
ทิศใต้นะฮะหน้าบ้านทิศเหนือ
ครับ
<coughs> ปลูกน้ำพุไว้ตรงกลางตรงหน้าบ้านคุณได้ครับตรงกับประตูนะครับเป็นสวนน้ำพุ
ตรงประตูใช่ไหม
อืม
แล้วข้างหลังน้ำพุปลูกดอกแก้วไว้นะครับ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
มีอะไรถามอีกไหมครับ
แล้วไอ้บ้านเลขที่อะไรนี่อาจารย์ดูได้ไหม
ไม่ดูครับดูได้แต่ไม่
อ๋อไม่
อืม
ดูครับกระจุกกระ
<chuckles>
เหรอดูได้
จิกเยอะมีหลายสูตรเหลือเกิน
ต้องขออนุญาตนะคะดูเป็นฮวงจุ้ยหลักๆ
คุณเกิดวันอะไรครับ
ครับผมครับอะไรครับ
เกิดวันอะไรครับเกิดวันอะไร
เกิดวันจันทร์ครับอาจารย์
วันจันทร์พยายามอย่าให้มีเลข6นั่นเลขท้ายก็แล้วกันนะครับเลข6ไม่ดีกับคุณกับเลข1
ก็เลขหกมันไปพอดีบ้านเป็น86พอดีอาจารย์
ก็เสริมไปดูทางอินเทอร์เน็ตนะอย่าทำอาจารย์เลยนะเพราะมีหลายสูตร
ขออนุญาต
ครับผม
เหลือเกินนะฮะเลข 6ไม่ดีกับคุณเอาเลขท้ายเลขเดียวพอนะครับ
ไว้เรื่องของตัวเลขนิดนึงนะคะ ขอบคุณนะคะคุณพงษ์
ครับผม
ขอบคุณครับ
พัฒน์สวัสดีค่ะต้องขออนุญาตไว้เป็น
บางคนอยากเพิ่มตัวสีเข้าไปก็ได้นะครับ
เรื่องฮวงจุ้ยหลักๆนะคะเรื่องของตัวเลขมันละเอียดอ่อนเหมือนกันนะ
ครับ
ต้องใช้เวลาแล้วก็ดูหลายเรื่องเลยนะคะเดี๋ยวเราไปรับสายต่อไปน่าจะเป็นสายสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะคุณพงศักดิ์ค่ะ
ครับครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวสายกลับมานะคะระหว่างนี้ค่ะมีหนึ่งคำถามที่ถามต่อเนื่องเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยตอนช่วงที่ตอบคำถาม
ครับ
Facebook นะคะอาจารย์บอกว่าเปิดประตูบ้านมาเนี่ยไม่อยากให้เจอสันอะไรที่เป็นขอบอะไรก็ตามแต่ใช่ค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นสันแหลมของตู้อะคะได้ไหมคะมันก็นับเป็นสันเหมือนกันไม่ดีเหมือนกันไหม
สันเหลี่ยมขอบทุกอย่างไม่เอานะครับ ขอบเหลี่ยมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือหน้าประตูเราเนี่ยนะครับตรงหน้าประตูเราพยายามให้ตันไว้ก่อน
สันตู้ ค่ะ
ตรงหน้าประตูเราช่องประตูเราเนี่ยพยายามให้ทึบๆนะคืรับใครเข้ามาขอยกมือไหว้ตรงนี้
อืม อ ม ค่ะขอสิ่งเป็นมงคล
เป็นรูปในหลวง
อืม
นะครับราชินีก็ได้ตั้งไว้บูชาหรือเทพอะไรก็ได้ที่คุณนับถือ
ค่ะ ค่ะอย่าเป็นมุมแหลมอะไรเลยดีกว่าอืม
ไม่ใช่เจอกับเหลี่ยมเจอห้องน้ำเจอบันไดเสียเลย
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะตอนนี้มาแล้วค่ะคุณพงศักดิ์นะคะสวัสดีค่ะ
นะครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับเชิญครับเชิญครับ
เชิญค่ะ
ครับ จากรูปที่ตอนช่วงปลายรายการนะครับ
ค่ะ
ไปรายการ
ที่มีรูปศาลพระภูมิ
ครับครับครับ
กับ เจดีย์นะครับ
ครับ
อ๋อค่ะ
พอดีของผมเนี่ยผมก็มีศาลพระภูมิเหมือนกันพอดีบ้านในพื้นที่อ่ะมันมีหลายหลัง
อืม
ครับ
ทีนี้ว่ามันมีอยู่ตอนหนึ่งเนี่ยพระภูมิเนี่ย ตั้งอยู่ตำแหน่งมุมบ้านแต่ว่าอยู่หน้าบ้านอีกเรือนหนึ่ง
ครับ
อืม
นะฮะ พอตั้งปุ๊บเนี่ย
มีบ้านหลายหลังเหรอครับ
มีบ้านอยู่หลายหลังในพื้นที่
โอ้
ในพื้นที่
เดียวกัน
ระวังเสียภาษีเพิ่มอีกแล้วนะรัฐบาล
อืม
อ๋อไม่เป็นไรฮะ
จะเก็บภาษีแล้วนะฮะ
<laughs> มันโดนบังคับไปแล้ว
อา แล้วยังไงดีคะอืม
<laughs> คือผมว่าสงสัยตรงที่ว่าที่อาจารย์บอกว่าพระภูมิเนี่ยไม่ควรตั้งหน้าบ้าน
ครับ
อืม
ครับคือ
แต่ว่ามันหลีกไปหลีกมามันยังไงก็ต้องโดนหลัง
อาจารย์ไม่บอกว่าไม่ควรตั้งหน้าบ้าน
อ๋อครับครับ
ไม่ได้พูดเลยนะคุณพูดเองนะอาจารย์ไม่ได้พูด
อ๋อครับ
คือตั้งอยู่แถวหน้าบ้านได้ เพียงแต่อย่าตรงกับประตูหน้าบ้านเราเท่านั้น
อ๋อ
ควรจะอยู่มุมซ้ายหรือมุมขวาได้อยู่นะครับ
อ๋อครับ อืม
มุมซ้ายมุมขวาได้นะครับไม่ใช่อาจารย์พูดนะอาจารย์ไม่ได้พูดนะ
อ๋ออ๋อครับครับครับ
ครับ ให้ตั้งได้ตรงมุมซ้ายหรือมุมขวาอย่าประจันกับหน้าประตูเราเท่านั้น
อ๋อ มุม อย่าประจันกับหน้าประตูหลักเข้าบ้าน
ถูกต้องถูกต้องถูก
อืม
อ๋อครับครับครับ
ต้อง เข้าใจนะครับ
อ๋อเข้าใจฮะอย่างนี้เข้าใจ
อืม
อืม
มีอะไรถามอีก
<chuckles>
ครับครับ
ไหมครับ
อ๋อไม่มีฮะก็เลยสงสัยตรงนี้อยู่
ค่ะขอบพระคุณ
ครับครับ
ขอบคุณมากครับ
มากค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คนที่มีบ้านเยอะก็แย่ต้องเสียภาษีอีกแล้ว
เออ <chuckles> นะคะแล้วก็อันนี้คือแฟนๆรายการเข้าใจว่าบางทีดูจากตัวอย่างของบ้านท่านอื่นๆเนี่ยแล้วเราก็มาคิดเทียบกับบ้านของเราแต่มันก็ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะนะคะสงสัยยังไงโทรมาสอบถามแบบนี้ได้แล้วก็อ้างอิงได้ว่าเอ๊ะเมื่อกี้ดูแบบนั้นแล้วถ้าเทียบกับบ้านเราเป็นแบบนี้มันถูกต้องไหมอย่างไร
ครับ ครับ ครับครับ ครับดีให้ดีครับคือ
นะคะเช็กกันอีกครั้งหนึ่ง
เราเนี่ยนะครับอยู่บ้านอยู่อาศัยเนี่ย
ค่ะ
หรือที่ทำงานต้องให้ดีที่สุด
อืม
บางครั้งห้องมืดมืดหมองหมองเนี่ย
ค่ะ
คนงานก็มีปัญหาพนักงานก็มีปัญหา
ค่ะ
แล้วทางทิศทางไม่ดีอีก
อืม
นะครับฉะนั้นการทำงานห้องทำงานหลักของเราเนี่ยต้องให้ดีที่สุด
ค่ะ
อย่างผมเคยเจอเคยอัดเล่าให้ฟังแล้วบอสประธานของอาคารประธานของเจ้าของเนี่ย
อืม
ไปอยู่ห้องสามเหลี่ยมห้องเก็บของ
อืม
ลูกน้องเขาผู้จัดการทั่วไปอยู่ห้องเบลอ
ค่ะค่ะ
ใหญ่มากนะฮะ ใหญ่กว่าตึกแถวอีกนะครับสองสามห้องแต่ห้องเจ้าของเนี่ยนิดเดียว
ค่ะ
ลูกน้องเป็นนายแล้วเจ้าตัวของก็ไม่ดีอีก
ค่ะ
ถูกลูกน้องกินหมด
คือบางทีเจ้าของอาจจะแบบเป็นคนง่ายๆสบายๆแต่ว่าจริงๆแล้วก็ต้องให้สมกับฐานะเราเป็นเจ้าของห้องเราก็ต้องเหมาะด้วยอืม
ครับ ต้องให้โอโถงกว่าคนอื่นเขาเหมือนพ่อแม่เนี่ยบางคนพ่อแม่บางคนเนี่ยชอบเสียสละให้ลูกๆลูกอยู่ห้องใหญ่ๆเลย
ค่ะ
นะครับพ่อแม่อยู่ห้องนิดเดียวเนี่ยห้องเก็บของอันนี้ไม่ดีนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าพ่อแม่เป็นผู้นำทำมาหากินอยู่
ค่ะ
นะเวลาพอไหม
พอค่ะพอได้ค่ะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยช่วงท้ายหน่อยค่ะ
<laughs> ถ้าพ่อแม่ทำมาหากินอยู่เป็นคนทำมาหากิน
ค่ะ
ลูกยังเรียนอยู่พ่อแม่ต้องให้เด่นกว่าโอโถงกว่าลูกนะครับพ่อแม่เปรียบเสมือนพระ
ค่ะ ค่ะ อืม
ขออะไรพ่อแม่ก็ได้
ค่ะ
แต่ขอพระบางทีดวงชะตาไม่ดีก็ขอไม่ได้
<chuckles> ค่ะ
พ่อแม่ขออะไรก็ได้เป็นพระองค์หนึ่ง
อืม
ต้องให้อยู่ดีกว่าคนอื่นเขา
ค่ะ
นะครับ
อย่าลืมนะคะอาจารย์ฝากย้ำเรื่องนี้กันด้วยค่ะ
อันนี้เรื่องจริงนะครับอันนี้สำคัญนะครับ
งั้นเดี๋ยวเราย้ำเบอร์นะคะสำหรับใครอยากจะติดต่ออาจารย์นะคะให้ดูฮวงจุ้ยที่บ้านที่ทำงานให้เป็นการส่วนตัวค่ะสามารถติดต่ออาจารย์ได้2เบอร์ด้วยกันนะคะ0897648448และ0850202333ย้ำเวลาคือ8โมงเช้าจนถึง2ทุ่มหลัง2ทุ่มขออาจารย์พักผ่อนก่อนนะคะ
ครับ ก็ช่วงนี้ยังอุตส่าห์ไม่บอกว่ามีวิทยาทานยังโทรมาเกือบทุกวัน
อา
4 ทุ่มก็มีโทรมาสับบอกไปแล้วยังโทรมาถามนิดเดียวได้ไหมอาจารย์
นะคะ ถ้ายังไงเป็นวันเสาร์ก็ได้นะคะช่วงเวลารายการของเรา 10 โมงจนถึง 11 โมงนี่แหละค่ะโทรมาในรายการเลย
ช่วงนี้ โทรมาในรายการอย่างเดียวนะฮะมีคำถามฝากไว้ที่
ค่ะ
Facebook ถ้าท่านโชคดีก็ได้เลือกขึ้นมาตอบนะครับ
ใช่ค่ะ <chuckles> ใช่แล้วล่ะค่ะฝากทั้ง2ช่องทางเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปดูรายการย้อนหลังผ่านทาง Facebook Fanpage ฮวงจุ้ย design หมายเลข19ได้นะคะ
ของเราช่อง 19 ด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะทางช่อง 19ใช่ค่ะ
เวลาทุกวันเสาร์ 10 โมงถึง 11 โมงบอกต่อด้วยบางคนหาจะไม่เจอ
ค่ะย้ำเวลากันอีกครั้งหนึ่งใช่ค่ะเอาละค่ะช่วงท้ายนี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหาผมขาดผมบางหลุดร่วงนะคะสามารถค่ะลองใช้ผลิตภัณฑ์ป้าหวัง
ครับครับ
Anti Hair Fall and Renewal นะคะเป็นชุดแชมพูพร้อมกับเซรั่มค่ะที่จะบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะแบบครบวงจรเลยนะคะเป็นแบรนด์สมุนไพรชื่อดังจากเมืองจีนค่ะให้ป้าหวังนะคะช่วยดูแลเส้นผมและหนังศีรษะของคุณนะคะที่กำลังมีปัญหาผมขาดผมบางหลุดร่วงก็จะหมดไปนะคะฝากไว้ในช่วงท้ายนี้ด้วยค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับฮวงจุ้ย
ครับ
design หมายเลข 19 ค่ะทางอาจารย์สุรัตพงษ์และดิฉันต้องลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่เสาร์หน้า
ครับ ครับ
10 โมงนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ